ต้องมีอะไรแหละ ไม่งั้นไม่มานั่งตรงนี้หรอกวันเนี้ย
โอ้โหช่วงนี้แม่งร้อนเกิน ร้อนจริง โอ้โหเปิดแอร์ทำไมไม่ใช่ร้อนแบบนี้ ผมอยากจะมากู้
กู้สุธิล่า
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เต้าไม่ใช่ ช่วงนี้มันช็อตช็อตอะ
ช็อต ไว้พจน์ไปเถอะพึด
เฮ้ <laughs> ไม่ได้ช็อตแบบนั้น อยากจะได้ตังค์สักก้อนนะพี่
อ๋อตังค์
ใช่ เดือดร้อนอะ อร่อยดีนะ ไม่ใช่ตังค์อันนี้สิยืมเงินน่ะ
มายืมเงินกูมึงก็แค่ช็อตกูไม่หมดแล้วกูไม่มี
รถมีไหมครับ
มี
เล่มทะเบียนบัตรประชาชนเอกสารแสดงรายได้มีไหมครับ
มี
โอเคครับ
โอ้โห เย้
KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินอนุมัติไวรับเลยทันทีคุยง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากผ่อนได้นานสูงสุด84 เดือนรถเก่าเราก็รับสมัครง่ายได้ทุกอาชีพไม่ต้องมีคนค้ำ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินใครสนใจแค่ search KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินหรือโทร 021235300 หรือจะไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยใกล้บ้านทุกสาขา KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินจำไว้ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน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 
มึงจะพูดทำไมบ่อยๆ
เดี๋ยวเขาจำไม่ได้ไงลูกค้าชอบ
อ๋อเหรอ
นี่ลูกค้าชอบ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน